อ้าว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ กวางจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับวิธีการสอนแบบใช้สถานการณ์จำลองค่ะ มันจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกัน วิธีการสอนแบบใช้สถานการณ์จำลอง หรือ simulation technique เป็นการจัดการเรียนการสอนที่พยายามให้ผู้เรียนได้รู้จักสถานการณ์ที่มีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด โดยการสร้างสถานการณ์จำลองขึ้นในห้องเรียน แล้วให้ผู้เรียนแสดงบทบาทของตนตามสถานการณ์นั้นๆ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นเตรียมการสอน ผู้สอนเตรียมสถานการณ์จำลองที่ใช้ในการสอน โดยอาจสร้างขึ้นมาเอง เพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์โดยตรง ซึ่งถ้าสร้างขึ้นมาเองนั้น ผู้สอนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการสร้าง รวมทั้งมีประสบการณ์ในสถานการณ์นั้นๆ หรือผู้สอนอาจจะเลือกสถานการณ์จำลองที่มีผู้สร้างไว้แล้วก็ได้ หากตรงกับวัตถุประสงค์ที่ต้องการ สถานการณ์จำลองนะคะ โดยทั่วไปแล้วจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ลักษณะค่ะ คือ สถานการณ์จำลองแท้กับสถานการณ์จำลองแบบเกม หรือที่เราเรียกว่าเกมจำลองสถานการณ์นั่นเองค่ะ สถานการณ์จำลองแท้นะคะ เป็นสถานการณ์การเล่นที่ให้ผู้เรียนได้เล่นเพื่อเรียนรู้ความจริง เช่น ผู้สอนอาจจำลองสถานการณ์นั้นในการตัดสินใจในเหตุการณ์ต่างๆ ส่วนเกมจำลองสถานการณ์นะคะ เกมการเล่นนี้มีลักษณะที่สะท้อนความเป็นจริง ในขณะเดียวกันนั้น เกมธรรมดาทั่วไปอาจจะไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงอะไรเลย เกมจำลองสถานการณ์นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ประเภทค่ะ คือ หนึ่ง เกมจำลองสถานการณ์แบบไม่มีการแข่งขัน อย่างเช่นนะคะ เกมจำลองสถานการณ์การเลือกอาชีพ เกมจำลองสถานการณ์การเลือกตั้งเป็นต้นค่ะ สอง เกมจำลองสถานการณ์แบบมีการแข่งขัน เช่น เกมจำลองสถานการณ์มลภาวะเป็นพิษ เกมจำลองสถานการณ์การค้าขายเป็นต้นค่ะ เมื่อมีสถานการณ์จำลองแล้ว ผู้สอนจะต้องศึกษาและทำความเข้าใจในสถานการณ์จำลองนั้น และควรลงเล่นด้วยตนเองเพื่อให้ได้ทราบถึงอุปสรรคหรือข้อขัดข้องต่างๆในการเล่น จะได้มีการเตรียมตัววางแผนการป้องกันและแก้ไขปัญหา ไว้ให้พร้อมเพื่อที่จะช่วยให้เล่นเกมได้อย่างสะดวกและราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ จึงค่อยจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการเล่นไว้ให้พร้อม รวมทั้งการจัดสถานที่ที่เล่นให้เอื้ออำนวยต่อการเล่นด้วยค่ะ โดยขั้นเตรียมการสอนนี้นะคะ มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ หนึ่ง กำหนดจุดประสงค์ ผู้สอนต้องกำหนดให้ชัดเจนว่ามุ่งหมายให้ผู้เรียนเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเกิดการเรียนรู้อะไรบ้าง การกำหนดจุดประสงค์ที่ชัดเจนจะช่วยให้การสร้างสถานการณ์จำลองง่ายขึ้นนะคะ สอง ค่ะ กำหนดสถานการณ์จำลอง ผู้สอนจะต้องพิจารณาเลือกสถานที่ที่เป็นจริงในสังคมมาดัดแปลงให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน และต้องเป็นสถานการณ์ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้คิด วิเคราะห์ วินิจฉัย ตัดสินใจที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด เป็นการก่อให้เกิดการเรียนรู้และทักษะที่ต้องการ สาม กำหนดโครงสร้างของสถานการณ์จำลอง ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง กำหนดจุดประสงค์ของสถานการณ์จำลอง สอง กำหนดบทบาทของผู้ร่วมกิจกรรมแต่ละคน สาม เตรียมข้อมูลเนื้อหา สี่ กำหนดสถานการณ์ต่างๆให้เหมือนจริงในสังคม และ ห้า นะคะ ลำดับขั้นตอนของเหตุการณ์ เวลา และปัญหาจากสถานการณ์ค่ะ และรายละเอียดข้อสุดท้ายนะคะ สี่ กำหนดและจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะใช้ให้พร้อม สรุปได้ว่าขั้นตอนการเตรียมการสอนแบบใช้สถานการณ์จำลองนั้น ผู้สอนควรเริ่มจากการกำหนดวัตถุประสงค์ กำหนดสถานการณ์ เตรียมอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน รวมถึงกำหนดบทบาทกฎเกณฑ์และกติกาให้พร้อม เพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมในกิจกรรมได้ทราบและบรรลุจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ คือขั้นดำเนินการสอน ในขณะที่ผู้เรียนกำลังเล่นในสถานการณ์จำลองนั้น ผู้สอนควรติดตามอย่างใกล้ชิด เพื่อสังเกตพฤติกรรมการเล่นของผู้เรียน และจดบันทึกข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนไว้ นอกจากนี้นะคะ ยังต้องคอยดูแลให้การเล่นดำเนินไปอย่างราบรื่น ให้คำปรึกษาตามความจำเป็น รวมทั้งช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งมีขั้นดำเนินการสอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้สอนเสนอสถานการณ์จำลอง โดยอาจจะใช้วิธีเล่าให้ฟังถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ให้ดูรูปภาพแล้วเล่าประกอบ ให้ดูภาพยนตร์สถานการณ์ที่เกิดขึ้น หรือให้ดูจากฉากที่จัดไว้ และมีผู้แสดงบทบาทประกอบ สอง ผู้เรียนศึกษาปัญหา และหาแนวทางที่แก้ไขปัญหา อาจจะแบ่งผู้เรียนนะคะ เป็นกลุ่มย่อย ร่วมกันแสดงความคิดเห็นค่ะ สาม นะคะ ผู้เรียนเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาค่ะ ซึ่งขั้นดำเนินการสอนของการสอนแบบใช้สถานการณ์จำลองนี้นะคะ จะเริ่มจากให้ผู้เรียนเริ่มแสดงตามข้อตกลง ผู้สอนนะคะจะมีหน้าที่แนะนำและคอยดูแล ให้การแสดงดำเนินไปตามวัตถุประสงค์ ผู้สอนอาจจะสังเกตแล้วบันทึกพฤติกรรมของผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำมาวิเคราะห์สำหรับการแก้ไขปัญหา พฤติกรรมบางอย่างที่ไม่พึงประสงค์ต่อไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่สามค่ะ ขั้นตอนอภิปรายและสรุปผล เนื่องจากการสอนแบบใช้สถานการณ์จำลองนะคะ เป็นการสอนที่มุ่งช่วยให้ผู้เรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นจริงที่สถานการณ์นั้นจำลองขึ้นมา ดังนั้นการอภิปรายจึงควรมุ่งประเด็นไปที่การเรียนรู้ความเป็นจริงว่า ในความเป็นจริงสถานการณ์เป็นอย่างไร และอะไรเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์นั้นๆ ซึ่งผู้เรียนนะคะ มักจะได้เรียนรู้จากการเล่นของตน จึงทำให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งได้ เมื่อได้เรียนรู้ความเป็นจริงแล้ว การอภิปรายอาจขยายต่อไปได้ว่า เราควรจะให้สถานการณ์นั้นคงอยู่หรือเปลี่ยนแปลงอย่างไร และจะทำอย่างไรจึงจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้ ผู้สอนและผู้เรียนนะคะ ช่วยกันสรุปเหตุการณ์ความคิดเห็น เปรียบเทียบกับประสบการณ์ที่ผู้เรียนได้รับจากสถานการณ์จำลอง กับสถานการณ์ที่เป็นจริง เชื่อมโยงกิจกรรมที่ปฏิบัติไปสู่เนื้อหาวิชาที่เรียน ตลอดจนสรุปวิธีการที่จะนำไปใช้ในสถานการณ์จริง นอกจากนี้นะคะ ยังมีการประเมินผลบทเรียน พร้อมทั้งเสนอแนะการปรับปรุงบทเรียนต่อไป ในส่วนของข้อจำกัดนั้น กวางต้องขอยกเวทีนี้ให้กับปูนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ปูนเองนะคะ วันนี้ปูนจะมาพูดในหัวข้อ ข้อจำกัดของวิธีการสอนแบบใช้สถานการณ์จำลองค่ะ หนึ่ง เป็นวิธีสอนที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูง เพราะต้องมีวัสดุอุปกรณ์ และข้อมูลสำหรับผู้เล่นทุกคน และสถานการณ์จำลองบางเรื่องมีราคาแพง สอง เป็นวิธีสอนที่ใช้เวลามาก เพราะต้องให้เวลาแก่ผู้เล่นในการเล่นและการอภิปราย สาม เป็นวิธีสอนที่ต้องใช้เวลาในการเตรียมการมาก ผู้สอนต้องศึกษารายละเอียด และลองเล่นด้วยตนเอง และในกรณีที่ต้องสร้างสถานการณ์เองยิ่งต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้น สี่ เป็นวิธีสอนที่ต้องพึ่งสถานการณ์จำลอง ถ้าไม่มีสถานการณ์จำลองที่ตรงกับวัตถุประสงค์หรือความต้องการ ผู้สอนต้องสร้างขึ้นเอง ถ้าผู้สอนไม่มีความรู้ความเข้าใจในการสร้างสถานการณ์เพียงพอ ก็จะไม่สามารถสร้างได้ ห้า เป็นวิธีสอนที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เล่นและแสดงออกอย่างหลากหลาย จึงเป็นการยากสำหรับผู้สอนในการนำการอภิปรายให้ไปสู่การเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการสอนแบบใช้สถานการณ์จำลอง เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าในคลิปนี้เพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้กวางและปูนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ